มาดูรถคุณพี่วุฒิกันค่ะ คันนี้เป็น Everest Sport นะคะ รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ เป็นรถรุ่นท็อป รุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะคะสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศากล่องเรดาร์เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ มาให้ครบจริงๆ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ช่วยขับ ช่วยเบรกให้ด้วยนะคะคันนี้ตัวรถเดิมๆนะคะของพี่วุฒิเนี่ยเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าสีดำมันไม่โดนนะคะ ก็เลย wrap สติกเกอร์นะคะ เปลี่ยนสีรอบคันไปเลยค่ะทำเป็นสีเทา Raptor นั่นเองค่ะ ก่อนรับชมนะคะ รีวิวอย่างละเอียดคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของส้มจี๊ดด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนี้นะคะเสิร์ฟแต่รถหล่อๆนะคะส้มจี๊ดจัดแต่รถหล่อๆรีวิวแต่รถหล่อๆให้พี่ชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนค่ะคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่ เครื่องยนต์เป็น 2.0 ลิตรค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าคันนี้จะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะเนี่ยตัวรถเดิมๆเขาจะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะพี่ๆนะคันนี้เดี๋ยวรอติดตั้งในส่วนของโช้คฝากระโปรงเพิ่มเติมนะคะ ของเดิมโรงงานเขาไม่มีโช้คมานะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหล็กค้ำแบบนี้ แต่ไม่ได้มีผลกับการใช้งานแต่อย่างใดนะคะพี่ๆมาดูด้านในของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร จะถูกวางไว้กึ่งกลางของเครื่องยนต์ มีฝาครอบเครื่องนะคะที่เป็นฝาโฟมแบบนุ่มๆแบบนี้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ ว่าหนูมันชอบเหลือเกินนะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ใช้งานรถแล้วก็ที่บ้านเนี่ยอาจจะมีน้องหนูเยอะนิดนึงนะคะ ก็อาจจะซื้อพวกน้ำยานะคะ พี่ๆมาพ่นแล้วก็เคลือบในส่วนของหน้าห้องเครื่องเนี่ยก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งและก็นะคะอีกสิ่งหนึ่งที่ส้มแนะนำนะอาจจะติดตั้งในส่วนของตะแกรงกันหนูเพิ่มเติมก็ได้นะก็จะปิดในส่วนของช่องแอร์ที่เขาจะเข้าไปในตัวรถได้นั่นเองนะคะคันนี้เครื่องยนต์ถูกวางไว้ตรงกลาง วางไว้ต่ำๆนะคะ เวลาถ้าเกิดชนหนักนะคะ เครื่องยนต์ก็จะหล่นลงไปข้างล่างนะคะ ไม่เกิดการอุบัติเหตุที่มันจะซ้ำซ้อนได้นะคะ ไม่ต้องซ่อมเครื่องยนต์เยอะ ถ้าสมมติว่ากรณีถ้าพี่ชนเบาๆนะคะ ก็ซ่อมแค่ด้านหน้าเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีสเปซหน้าห้องเครื่องแบบนี้นะคะ ถ้าชนเบาไม่ต้องมันจะชนไม่ถึงเครื่องยนต์นะคะ เราก็ไม่ต้องซ่อมเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ ในส่วนของพัดลมหน้าห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพัดลมขนาดใหญ่เลยนะคะ แยกนะคะการทำงาน กับเครื่องยนต์นะคะ ไม่ได้ดึงกำลังของเครื่องยนต์นะพี่ๆนะ สมมติว่าถ้าพี่ๆเนี่ยขับรถไปต่างจังหวัดเนาะเดินทางไกลๆตัวพัดลมนะมันจะทำงานเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ ช่วยระบายความร้อนออกจากหน้าห้องเครื่อง ถ้าเราจอดรถถึงที่หมาย พี่สามารถจะดับรถได้เลยนะคะ พัดลมนะเสียงที่เราได้ยินเนี่ยจะเป็นเสียงของพัดลมที่ดังอยู่นะคะ เขาจะช่วยระบายความร้อนออกจากห้องเครื่อง พอมันเย็นลงแล้ว เดี๋ยวเขาจะดับให้เองอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แบตเตอรี่นะคะคันนี้เขาใช้เป็นแบตเตอรี่ AGM แบตเตอรี่ค่ะ เป็นแบต เขาเรียกว่าแบต FoMoCo นะคะเนี่ยของ Ford เนาะแล้วก็ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะกำลังไฟนะคะ 12 โวลต์นะคะ 80 แอมป์ 800 CCA มาพร้อมกับตัวไดชาร์จขนาดใหญ่เลยนะคะ อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ และติดตั้งไว้ค่อนข้างสูงเลย ฉะนั้นเนี่ยพี่สามารถนะคะจะลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะ ในเรื่องของการสตาร์ทในอุณหภูมิที่ต่ำเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สามารถลุยได้เที่ยวได้นะคะเขาขับรถไปเที่ยวกันต่างประเทศอุณหภูมิที่เย็นๆหนาวเย็นหนาวเย็นพวกหิมะตกอย่างเงี้ยก็ไปมาแล้วนะคะพี่ๆค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเขาจะมีตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ก็คือนะคะจะควบคุมตัวเบรกเองเนี่ย เขาเรียกว่าเบรก electronic brake booster จะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะช่วย กระจายแรงดันน้ำมันเบรกหรือสั่งการในเรื่องของระบบเบรกนะคะ ในแต่ละล้อให้เองอัตโนมัติเลย พี่ขับรถอย่างเดียวเลยนะใช้งานง่ายมากนะ แล้วก็นะคะหน้าห้องเครื่องนะคะที่พี่จะต้องดูแลเนี่ยก็จะมีแค่3อย่างนะคะ ก็คือเรียก3เหลืองแล้วก็อีก1ฟ้านะคะ เหลืองแรกก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะ ซึ่ง รถ รุ่นใหม่ Next Gen เนี่ยไม่ต้องมาเปิดหน้าฝากระโปรงแบบนี้เพื่อเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องแล้ว สามารถนะคะเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องผ่านหน้าปัดหลังพวงมาลัยได้ สามารถเช็คผ่านแอปมือถือนะคะก็เรียก Ford App นะคะตอนนี้เช็คได้แล้วว่าเมื่อไหร่พี่จะต้องเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้อยกว่า 15% เปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็น้ำหล่อเย็นนะคะเดี๋ยวที่เกี่ยวกับระบบแอร์เนาะและส่วนนี้ค่ะสีฟ้านะคะที่ถ้าเราใช้ปัดน้ำฝนบ่อยหน่อยก็อาจจะต้องมาเติมตรงในส่วนของจุดนี้นั่นเองนะคะ ปิดฝากระโปรงนะคะพี่ๆก็วางห่างไปประมาณคืบหนึ่งแล้วปล่อยลงมาได้เลยแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงก็จะปิดไม่ต้องกดนะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นลักยิ้มนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะแรปสีเปลี่ยนทั้งคันนะคะ เป็นสีเทานะคะ สีเทา Raptor นะคะสี Conquer Grey นั่นแหละนะสีเทาเข้มๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่นะเขาจะเรียกว่าสี Command Grey มันจะออกเทาอมฟ้าสักนิดนึงนะคะคันนี้นอกจาก wrap สีแล้วตัวรถเดิมนะคะเขาเป็นสีดำแล้วเดี๋ยวส้มเปิดกันข้างๆให้ดู แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะด้านบนฝากระโปรงนะคะ อักษร Everest นะคะลูกค้าเลือกเป็นตัวใหญ่นะเลือกเป็นตัวใหญ่อักษรทำเป็นสีดำ ส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังตกแต่งเพิ่มเติมสำหรับคันนี้เป็นกระจังหน้า Victor นะคะ แล้วก็ เรียกว่าเวอร์ชัน V2 นะคะ ตัวนี้ไฟเลือกได้เป็นสีฟ้า ส่วนไฟตรงกลางกระจัง 3 จุด LED เป็นสีขาว ตัว ม้านะคะโลโก้เลือกเป็นสีทองหรือว่าสีโครเมียมก็ได้นะคะ แล้วก็งานสเกิร์ตด้านล่างค่ะ ติดตั้งนะคะ ครอบกันชนด้านหน้าเพิ่มเติมเข้าไปนะคะเซ็นเซอร์เดิมของตัวรถยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะกล่องเรดาร์อยู่ข้างหน้านะคะที่ช่วยควบคุมในเรื่องของระบบเบรกนะคะต่างๆอัตโนมัติเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยระวังกันนิดนึงนะพี่ๆนะถ้าใครไปเปลี่ยนพวกกรอบป้ายทะเบียนแต่งนะคะตัวป้ายเนี่ยอันนี้คือช่างเขาติดเรียบร้อยแล้วก็เช็คเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่บังเซ็นเซอร์ด้านล่างนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไปเปลี่ยนกรอบป้ายที่มันไซส์อาจจะไม่ประมาณนี้หรือว่าตำแหน่งผิดเพี้ยนไปจากที่เราติดตั้งให้จากโชว์รูมเนาะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเซ็นเซอร์ขึ้นผ่านหน้าปัดหลังพวงมาลัยได้นะคะขอคุยนิดนึงนะสำหรับกล่องเรดาร์ด้านหน้าเนี่ยส้มจะบอกว่ามันเจ๋งมากๆนะคะดีกว่าตัว ก่อนของ Ford อีกเพราะว่าตัวนี้เขาสามารถเบรกได้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคะรถคันหน้าไปนะคะเราก็ตามคันหน้าและถ้ารถคันหน้าหยุดนะคะตัวรถจะทำงานอัตโนมัติเลยนะคะก็เบรกให้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียวนะคะอันนี้คือบอกเลยว่าดีมากๆนะคะสำหรับระบบนี้แล้วก็มีกล้องนะ360 องศา มีกล้องข้างบนเป็นเขาเรียกว่ากล้อง ADAS นะคะใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะมีไฟหน้าที่เพิ่มความสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยลงอุโมงค์ฟ้ามืดเขาก็ติดให้เองด้วยมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยความสูงนะคะเดิมๆเลยนะคะเราไม่ได้ยุ่งกับตัวโช้คนะคะหรือปีกนกนะคะไม่ได้ทำสุลต่านคันนี้ลูกค้าแต่งเพื่อความสวยงามก็คือเปลี่ยนแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางนะคะ ยางเดิมมันไม่ดีเหรอส้มลูกค้าถึงเปลี่ยน อันดับแรกเลยนะ ลูกค้าชอบแม็กแต่งชอบลายแบบนี้เลยเปลี่ยนแม็กนะคะพอเปลี่ยนแม็กแล้วเนี่ยอยากจะใช้งานให้มันดีมากขึ้นนะคะคือบางครั้งนะคะในชีวิตประจำวันเราไม่ได้วิ่งแต่ถนนดำบางครั้งเราก็ไปวิ่งออฟโรดไปลุยบ้างบางทีไปเที่ยวเนาะทางมันไม่ได้เป็นถนนดำตลอดเนาะไปออฟโรดบ้างนิดหน่อยนะคะส้มก็เลยแนะนำเป็นยาง AT แบบนี้นั่นเองนะคะคันนี้ใส่สเปคยาง AT อยู่ที่ 275 55 R20 นะคะหน้าแม็กนะคะก็จะกว้างกว่าเดิมตัวหน้ายางก็จะกว้างกว่าเดิมนะคะพอเราใส่กับตัวคิ้วล้อเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็จะคุมตัวรถได้ดีมากๆเลยนะคะตัวรถนะคะมีกล้อง 360 องศาแล้วก็มี blind spot นะคะเขาเรียกว่า เตือนนะคะระบบเตือนรถในมุมอับสายตานะเข้ามาใกล้ๆนะคะตรงนี้นะคะ เป็น blind spot นะคะเวลาถ้ามีรถมาในมุมอับสายตานะคะพี่ๆก็จะไปกระพริบเตือนเป็นไฟสีส้มพี่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนเท่านั้นเองเลยนะคะอันนี้ระบบนี้ดีมากๆเลยนะคะปล่อยเรดาร์นะคะอยู่แถวๆบริเวณกันชนด้านท้ายนะคะตรงนี้เขาจะปล่อยเรดาร์ออกไปประมาณ7เมตรเลยถ้ามีรถมาก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนแค่นั้นเลยนะพี่ๆนะคันนี้นะคะราวหลังคาเป็นสีดำแรปในส่วนของครึ่งคันนะคะด้านบนเป็นสีดำเงานะคะส่วนด้านล่างของตัวรถก็จะเป็นสีเทาทั้งหมดนั่นเองนะคะ มาดูภายในของตัวรถกันต่อนะคะคันนี้ติดตั้งในส่วนของเบ้ารองมือจับป้องกันรอยขีดข่วนเพิ่มเติมด้วยถ้ากุญแจอยู่กับตัวเมื่อกี้เห็นไฟไหมที่กระจกนะกระพริบนะนี่ ถ้าส้มล็อก กระจกพับแบบนี้เลยนะคะกุญแจอยู่นี่จ้ะส้มไม่ได้กดรีโมทนะอ่ะสอดมือปุ๊บ เห็นไหมคะรถปลดล็อกให้ออโต้เลยสะดวกสบายมากๆบางทีเราถือของเยอะๆแยะไงนะไม่สะดวกที่จะ หยิบกุญแจล้วงออกมาจากกระเป๋าก็สอดมือปุ๊บปลดล็อกได้เลยนะคะนี่ค่ะรถเดิมของเขานะคะก็คือจะเป็นสีดำแผงข้างนะคะพวกปรับกระจกนะคะองศากระจกทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะแล้วก็ตัวเบาะเองนะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้นะคะ8ทิศทางเลยเป็นคู่หน้าเลยนะคะเดินหน้านะคะนี่สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังสูงต่ำพนักเอนและก็ตัวนี้ด้านหลังนะคะเวลาเราขับขี่ไปมันอาจจะเมื่อยนะพี่ก็ปรับตัวด้านหลังได้เบาะหนังได้ตั้งแต่รุ่น Everest 10 เรียบร้อยแล้วนะคะพี่แบบนี้เลยดูแลรักษาง่ายนะเวลาน้ำหกก็เช็ดง่ายอะไรเงี้ยมีลูกๆเงี้ยค่ะใช้งานเนาะเราก็ดูแลรักษาง่ายค่ะและส่วนในด้านขวานะคะก็จะเป็นระบบไฟทั้งหมดเลยนะคะจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะพี่ระบบไฟนะคะเปิด เพิ่มลดความสว่างนะคะของตัวไฟนะคะตรงนี้จะเป็นไฟสูงนะส่วนอันนี้จะเป็นความสว่างของหน้าปัดหลังพวงมาลัยและจอกลางนะคะอันนี้จะเป็นระบบไฟทั้งหมดเลยปิดไฟไฟเล็กนะคะไฟออโต้แล้วก็ไฟใหญ่ไฟตัดหมอกนะคะและนี้เปิดฝาท้ายนะคะเปิดได้3วิธีเปิดจากกุญแจก็ได้เปิดจากกดสวิตช์ตรงนี้และเปิดจากฝาท้ายนะคะทั้งหมดเลยถ้าเปิดจากกุญแจก็ double click นะคะตรงนี้2ครั้ง ตัวที่วางแก้วน้ำค่ะจะเป็นแบบ soft touch แบบนี้นะคะเนี่ยเราสามารถใส่แก้วน้ำนะได้ทุกไซส์ทุกขนาดเลยอยากให้เครื่องดื่มของเราเย็นนะพี่ก็วางนี่เป่าแอร์ไว้แบบนี้นะคะเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะคะเอากุญแจวางในรถถ้ากุญแจไม่ได้อยู่ในรถพี่ไม่สามารถขับรถออกไปได้นะสตาร์ทอยู่แต่กุญแจไม่อยู่ก็ขับเคลื่อนรถไปไม่ได้นะคะมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะตัวนี้สามารถปรับได้4ทิศทางนะคะสูงต่ำเข้าออกนะคะด้านขวาจะควบคุมนะคะหน้าปัดหลังพวงมาลัยค่ะพี่ๆหน้าจอกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถนะคะใช้คุณภาพน้ำมันเครื่องผ่านหน้าปัดหลังพวงมาลัยที่ส้มแจ้งไปพี่มาดูหน้าจอนะนี่เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะพี่ๆนะเห็นนะคะซ่อมบำรุงกดเข้าไปนะคะตรงโอเคแล้วก็กดเข้าไปนะจะขึ้นนะในส่วนของการ คุณภาพน้ำมันเครื่องตอนนี้รถใหม่ป้ายแดงออกไปนะคะก็จะขึ้น 100% แบบนี้ใช้งานไปเรื่อยๆนะคะคุณภาพน้ำมันมันก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะคะ เหลือสักประมาณ 15% นะคะพี่ติดต่อศูนย์บริการใกล้บ้านนะคะเปลี่ยนได้เลยและมีอีกส่วนหนึ่งนะคะส่วนสำคัญเลยก็คือนำส่วนของน้ำยา AdBlue ค่ะพี่ถ้าปริมาณน้ำยา AdBlue มันน้อยนะคะอันนี้เราดูได้ก่อนเนาะว่ามันมีในถังแล้วมันขับได้อีกกี่กิโลเนาะ คันนี้บอกว่าขับได้อีก 11,000 กิโลเมตรนะคะหมายความว่าถ้าพี่ใช้งานรถไปสมมติบางคนไปแต่งท่อเพิ่มหรือ ขับรถใช้งานเยอะๆหนักๆเนี่ยไอตัวกิโลของ น้ำมัน AdBlue ที่สามารถวิ่งได้ค่ะมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะพี่เนาะ ก็เติมนะคะได้ที่ศูนย์บริการนะคะหรือว่าปั๊มน้ำมันนะคะพวก PTT ก็ต้องดูค่า ISO สักนิดนึงนะว่าจะต้องเติมตัวน้ำยา AdBlue นะคะตัวไหนนะคะให้มันจะได้ไม่กระทบกับเรื่องของการรับประกันนั่นเองนะคะในกรณีที่น้ำยา AdBlue หมดนะพี่นะ AdBlue หมดนะคะอย่าดับรถนะคะเพราะว่าถ้าดับรถ AdBlue หมดจะสตาร์ทรถไม่ได้แม้ว่าน้ำมันในถังพี่จะมีนะพี่ส่วนด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะจะมีฟังก์ชันนะคะ Cruise Control จำกัดความเร็วนะคะแล้วก็ตรงนี้สามารถตั้งเซตค่านะคะหลังหน้าปัดบนพวงมาลัยได้กด Cruise Control ก่อน ปุ๊บนี่พี่ดูขีดข้างบนตรงนี้เห็นไหมจะมีทั้งหมดนะคะ4ขีดอันนี้ขีดที่1 2 3 4เนี่ยปรับได้ทั้งหมด4ขีด4ขีดก็คือเบรกไกลๆคันหน้าถ้า1ขีดเนี่ยก็คือเบรกใกล้จากรถคันหน้าเนี่ยเบรกใกล้มากเลยนะคะแล้วก็ยังจะมีตัว รักษารถให้อยู่ในช่องทางด้วยถ้าพี่ที่ต้องการเปิดระบบนี้กดโอเคบนพวงมาลัยก็จะสามารถใช้งานได้เลยเซตค่าการใช้งานตอนขับขี่นะคะอีกหนึ่งปุ่มที่สำคัญเลยนะคะจำกัดความเร็วกด IM Lim เซตค่าได้เลยนี่นะคะเขาเรียกว่าฟังก์ชันล็อกความเร็วนะคะมันจะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ LM นะคะ26เนี่ยก็คือเราล็อกความเร็วไว้ที่ 26-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ยนะคะพี่สามารถขับรถโดยที่ไม่เกินตัวเลขเนี้ยเหยียบอัตราคันเร่งอ่ะสุด ก็แค่นี้นะคะสมมติว่าเส้นทางไหนบอกว่าห้ามขับรถเกินนะคะ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะพี่ก็ล็อกเซตไว้ที่90ถ้าจะยกเลิกก็กดปุ่มเดิมใช้งานเหมือนกันสั่งงานเสียงได้นะคะแล้วก็เพิ่มลด เสียงได้นะคะบนพวงมาลัยเลยสะดวกสบายมากๆเลยพี่ๆนะคะส่วนด้านบนนะคะตัวนี้ก็จะมีกระจกตัดแสงออโต้นะคะใครที่ติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะคะนี่เสียบได้เลยตรงนี้มี USB ให้นะคะหน้าจอกลางจะเป็นหน้าจอกลางไซส์12 นิ้วนะคะ ก็จะมีสัมผัสทัชสกรีนได้เลยนะคะในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ3อันนะคะตรงนี้ ดูกล้องเห็นไหมกล้องชัดมากๆเลยพี่ๆนะกล้องชัดมากๆดูมุมมองได้หมดเลยนะคะด้านหน้ารถนะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวานะคะหรือว่าจะดูด้านท้ายนะคะแต่โดยปกติเราก็จะกดไว้เป็นรอบคันแบบนี้นะคะก็จะขึ้น2จอ จอดรถก็ดูได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการตั้งเซตค่าต่างๆเราเลือกเองได้นะคะ เบรกออโต้โฮนะคะจอดรถติดไฟแดงถ้าเปิดระบบก็คือยกเท้าจากคันเร่งได้นะคะก็จะเบรกให้นะคะอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็ในระบบ ช่วยเหลือผู้ขับนะคะตัวนี้สามารถเปิดค่าหรือปิดค่าตั้งค่าได้ทั้งหมดนะคะอย่างเช่นเดี๋ยวส้มยกตัวอย่างนะระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนี่ค่ะพี่สามารถตั้งเซตได้ ว่าให้เขาอ่ะแค่สั่นเตือนหรือให้ช่วยหัก นะคะหรือให้ทั้งเตือนสั่นแล้วก็หักนะคะอันนี้คือระบบช่วยเหลือควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางบางทีเรา เราใช้ฟังก์ชันนี้เราไม่เปิดไฟเลี้ยวค่ะ มันก็จะดึงหลังกลับเข้ามาในช่องเลนนั่นเองนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งเซตได้หมดนะ อยากได้เลเวลแบบไหนนะคะนี่ตั้งเซตเองได้เลยนะคะ มุมมองกล้องต่างๆนะคะ ระบบนะคะ ตรวจจับ blind spot ถ้าขึ้นสีฟ้าอันนี้คือเปิดระบบ นะคะแต่ถ้าปิดแบบนี้คือเราปิดระบบไว้เนาะถ้าต้องการจะเปิดใช้งานให้มันเป็นสีฟ้า และถ้าอยากรู้ล่ะว่า ไอ้ฟังก์ชันนี้มันคืออะไรยังไง พี่กดไอ้ตัว I นะคะ มันจะขึ้นค่าแบบนี้ มันก็จะบอกว่าระบบนี้คืออะไร เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะขอโทษนะคะ รถตรวจจับรถนะคะในจุดบอด แจ้งเตือนเมื่อมีรถที่เข้ามาในเขตนะคะ จุดบอดด้านหลังนี่ค่ะ มีรถมาข้างหลังเห็นไหมนี่มันจะมีสัญญาณปล่อยออกไปเรดาร์ปล่อยออกไปประมาณ 7 เมตร แล้วมันก็จะส่งสัญญาณมาที่กระจกแบบนี้กระพริบเตือนเป็นไฟสีส้ม แสดงว่ามีรถมาพี่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนแบบนี้ ถ้าอยากรู้ฟังก์ชันไหนพี่กดด้านหลังได้เลยนะคะแล้วก็นี่ จะมีฟังก์ชันนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราใช้หลักๆเนาะอันนี้ปรับในเรื่องของวิทยุโทรศัพท์นะคะ สื่อนะคะแล้วก็รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะและรถได้ถูกบรรจุคู่มือเล่มหนาๆที่เราเอาไว้หนุนนอนกัน <laughs> นะคะมาไว้ในรถแล้วนะคะไม่ต้องแบบให้มันเกะกะเกะหน้ารถพี่อีกต่อไปแล้วนะคะ ค้นหาได้ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องบำรุงรักษาเรื่องการตั้งค่าเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแผงหน้าปัดใช้อะไรนะภาษานะพี่ก็สามารถจะปรับได้นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเนี่ยภาษาตามหน้าจอซึ่งส้มก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาอะไรนะพี่ๆนะแล้วส่วนของหน้าจอเองนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ3ส่วน ข้างบนนะคะแล้วก็ส่วนของแอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี map แผนที่ด้วยนะคะแอร์นี่ก็แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะพี่เลื่อนปื๊ดๆแบบนี้ที่หน้าจอได้เลย ฝั่งนี้23ฝั่งนี้22นะเลื่อนได้เลยตั้งแอร์ auto ได้แล้วก็ ลูกค้าหลายๆท่านนะพี่ๆหาตัวฟังก์ชันนะคะ หาตัวฟังก์ชันของ ไล่ฝ้าไม่เจอนะคะมันจะอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะโอเคนะคะเพิ่มลดพัดลมนะคะแล้วก็ Max AC นะคะ จอดรถตากแดดนะคะอยากให้เย็นนะคะเร็วนะคะให้แอร์เปิดติดเย็นเร็วพี่กด Max AC ได้มีแท่นชาร์จไฟไร้สายมีช่อง USB Type C ให้นะคะเกียร์ออโต้6 speed เพิ่มเกียร์ลดเกียร์บนหัวเกียร์ได้แต่ว่าพี่เลื่อนตำแหน่งมาที่เกียร์ M นะคะใช้กรณีไหนใช้กรณีที่เวลาบางครั้งพี่ขับรถนะคะลงเขาเนาะต้องใช้เกียร์ต่ำอะไรเงี้ยนะก็เลื่อนมาเกียร์ M แล้วก็ change เกียร์เองได้เบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วก็มีโหมดขับขี่ให้4โหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะคะ4โหมดรถน้ำมันใกล้หมดนะคะก็เลื่อนไปเป็นโหมดนะคะประหยัดได้เลยนะคะพี่ๆเบาะไฟฟ้าก็ได้คู่หน้าเลยฝั่งนี้ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะเหมือนกับฝั่งเมื่อกี้เลยนะคะที่วางแก้วน้ำมี2ฝั่งแล้วก็ข้างบนนี้ก็มีเก๊ะเก็บของเหมือนกันเก๊ะเก็บของข้างล่างก็ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะพี่นะใบรับประกันเราใส่ไว้ให้ในเก๊ะหน้ารถเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ มาดูด้านแถวที่2กันนะคะ แถวที่ 2 สามารถพับเบาะเรียบแบบนี้ได้เดี๋ยวดูด้านหลังด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราพับเรียบร้อยแล้วนะคะมาด้านท้ายตัวรถค่ะพี่ มีตัวฝาท้ายนะคะสวิตช์ไฟฟ้ากดปุ๊บนะคะฝาท้ายเปิดแบบนี้เลยนะคะไฟท้าย signature อย่างสวยเลย เราสามารถล้มเบาะแถวที่ 2 แถวที่ 3 พับเรียบแบบนี้นะคะเห็นไหมพื้นที่กว้างขวางมากๆนะคะสะดวกสบายมากนะคะขนของก็ได้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ทั้งนั่งและขนของเลยนะคะและมีฟังก์ชันป้องกันการหนีบด้วยนะคะพี่ๆนะเป็นรถ7ที่นั่งนะคะแถว2ก็เอาเบาะขึ้นได้แถว3ก็เบาะขึ้นได้นะคะบางทีเราหยิบของอยู่ท้ายรถเนาะพี่เนาะเนี่ยจะมีฟังก์ชันระบบป้องกันการหนีบด้วยก็จะอยู่ตามขอบประตูตรงนี้เนาะ นี่ค่ะปิดมาได้และตั้งเซตความสูงได้นะคะ เซ็นเซอร์ข้างหลังมี4จุดท้ายตัวรถติดตั้งอะไรบ้างนะคะท้ายตัวรถนะคะอันนี้คือไฟท้าย signature ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ไฟแบบนี้วันนี้โทรมาหาส้มบอกว่าพี่อยากได้ไฟแบบนี้น้องไฟ3ขีด3จุดเอ๊ะเราก็ไฟอะไร ลูกค้าอยากได้ไฟท้ายเป็น signature อันนี้มาเดิมๆจากโรงงานตั้งแต่รุ่น Everest Sport นะคะแต่ถ้าเทนตรงนี้เขาจะไม่มีไฟจุดนี้มาเนาะติดตั้งในส่วนของครอบไฟท้ายเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ด้านหลังใส่งานสเกิร์ตค่ะพี่สเกิร์ตเป็นงาน Victor นะคะปลายท่อเสียนะคะเป็นงานโครเมียมนะคะเราเลือกทรงได้นะคะพี่ๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิว รถคันนี้นะคะหล่อไหมคะสวยถูกใจกันไหมเอ่ยนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆสมรรถนะดีๆครบๆแบบนี้นะคะสามารถโทรหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะที่ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะแต่งรถหล่อแต่งรถสวยแน่นอนค่ะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิป รถรีวิวหล่อๆของฟอร์ดนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ จะเวลาถ้าเราถอยหลังนะคะไฟสีขาวก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ไฟด้านหน้านะคะก็จะติดเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะไฟกระจังนะคะจะเป็นสีขาวค่ะตรงนี้สามารถเลือกได้หมดเลยนะคะพี่ๆ